ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี และผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านครับ ผมแฮ็กบ่าวดอยมีสินค้าใหม่มานำเสมอครับ จะสวยงามขนาดไหนไปรับชมก็ได้เลยครับผม สำหรับพี่พี่ เอฟ ซี ที่ถามมานะครับพี่ธนศักดิ์มณีสายครับแปดแรงครับไปดูก่อนเลยครับ ตัวหายากเลยครับ พี่ช่างเขาว่าครับตัวนี้ครับ เอฟ ซี ขอมาผมแฮกบ่าวดอยมารีวิวให้แล้วนะครับแปดแรงครับตัวนี้ไม่ได้รีวิวเยอะครับ โอ้สวยครับพร้อมใช้ครับ ตัวหายากนะครับ พี่แกบอกครับนะครับ เครื่องก็เยอะครับนี่ครับ เยอะมากครับ ดูครับ แปดแรงครับ บอกราคาเลยครับหมื่นแปดพันครับดูครับสวยๆแห้งๆครับเข้าข้างในไม่ได้ครับ ติดหน่อยครับ ประมาณนี้แหละครับ หมื่นแปดนะครับตัวนี้ ไอ้โครงก็มีราคาให้นะครับเดี๋ยวผมรีวิวโครงครับ โครงนี่ประมาณสองหมื่นแปดครับ บวกได้เลยครับ หมื่นแปดกับสองหมื่นแปดครับโครงครับ นี่ครับ สวยๆจำๆครับ ต่อมาครับ พี่พิชัยศักดิ์คำเรียบครับ อี ที ครับ อี ที สิบเอ็ดครับน่าจะตัวนี้ครับ นี่ครับ โอ้นี่เก้าห้าครับ เก้าแรงครึ่งครับ ประมาณ สองหมื่นสองนะครับประมาณนี้นะครับเครื่องครับ อี ที ครับ ดูครับ สวยๆจำๆครับ โครงสยามคูโบต้าครับ อันนี้บอกราคาไปแล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วครับ นี่ครับ แซด ที ร้อยยี่สิบครับสวยๆจำๆครับ นี่ผมมารีวิวแล้วครับ พี พี เอฟ ซี ที่ติดตามผมนี่ จะรู้เนาะ ว่าราคาเท่าไหร่เท่าไหร่ครับนี่ผมบอกราคาไปแล้วครับ รถใช้ไม่นานครับประมาณปีเนี่ยครับประมาณนี้ครับ เครื่องนี่ก็เยอะแยะครับร้อยสี่สิบ โอ้น่าจะตัวนี้นะครับสิบเอ็ดแรงเดี๋ยวผมดูกัน ไหนไม่รู้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะครับ อ๋อนี่ครับ เห็นนะครับ ร้อยสิบครับสิบเอ็ดแรงครับสองหมื่นสองครับตัวนี้ครับเจอแล้วครับ นี่ครับอ๋อมีอยู่ครับ เข้าไปข้างในหน่อยครับขออนุญาตครับ ให้ดูฝั่งนี้ครับโอ้ อี ที เยอะครับ หนึ่งสองสามสี่นี่ครับสิบเอ็ดครับ นี่ครับตัวนี้ก็สวยครับโอ้มีให้เลือกเยอะครับ สิบเอ็ดแรงครับนี่ครับ สองหมื่นสองนะครับ อี ที ครับ ได้เครื่องแรงครับแต่ราคาย่อมเยาครับ โอ้เยอะครับ อี ที ครับตัวนี้ก็ อี ที ครับ โอ้แคบๆนะครับอันนี้ ยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยสิบห้าครับ แอล เอ็ม ครับ สวยแจ่มๆครับหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยสิบโอ้เยอะครับ โทรสอบถามเฮีย ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้ครับท้ายคลิปนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ามีนะครับ เหมือนมีคนถามผมอยู่นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเท่าไหร่พี่ อาร์ ที ครับ สามหมื่นเจ็ด โอ้พอดีพี่ช่างแกอยู่สามหมื่นเจ็ดนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าพี่ เอฟ ซี คนไหนถามผมครับถามอยู่ครับ อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้านี่ครับ นี่ครับสวยแจ่มๆครับสามหมื่นเจ็ดนะครับมีสองตัวครับให้เลือกครับหนึ่งสอง สวยๆทั้งนั้นนะครับสามหมื่นเจ็ดครับ ดูไฟหน้าครับ ยังเลี่ยมๆอยู่ครับ ร้อยสี่สิบร้อยสิบครับโอ้เยอะครับ ออกไปได้ไหมนะครับดูครับ อนุญาตครับอนุญาตโอ้ยออกได้ไหมนะครับ ตึ๊บตึ๊บไปนะครับ สำลี โอ้โหสวยทั้งนั้นครับอันนี้ อาร์ ที ร้อยครับ อันนี้ก็บอกราคาไปแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วครับ ต้องรีวิวเยอะครับรถสวยครับประมาณนี้ครับ สวยมากเลยครับ ต่อมาพี่อุทิศเทียบเทียมครับ ไปขอยันมาร้อยห้าสิบครับ ผมเพิ่มอีกสิบแรงม้าครับเป็นร้อยหกสิบครับได้ไหมครับตัวนี้ครับ โครงนี่สองหมื่นแปดนะครับบวกกันได้ครับกับเครื่องครับ อันนี้ สี่หมื่นห้าครับ ตัวนี้ครับ ร้อยหกสิบครับ ใส่เครื่องเครื่องอีแตนนี่เหมาะเลยครับเครื่องใหญ่ๆเครื่องปั่นน้ำครับ สวยมากเลยครับ พี่พี เอฟ ซี คนไหนชอบสินค้าชิ้นไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวผมแฮกบ่าวดอยถ้าได้มารีวิวเดี๋ยวผมรีวิวให้นะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับที่คนไหนชอบสินค้าชิ้นไหนครับเป็นพิเศษครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ครับ โอ้ขออภัยครับโอ้โหมือสั่นหน่อยครับ ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบร้อยห้าห้ามีสองตัวนะครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ ดูครับ แซด ที ร้อยสิบครับ โอ้อันนี้ตัวใหม่นะครับ ร้อยสิบห้าครับยันมาครับอันนี้ร้อยสี่สิบครับ นี่ตัวใหม่นะครับ แซด ที ร้อยสิบครับสวยๆแจ่มๆทั้งนั้นครับ สวยมากครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบ ไม่ต้องรีวิวเยอะครับเครื่องครับสวยๆอย่างนั้นครับ ร้อยห้าห้ามีสองตัวครับร้อยสี่สิบอันนี้เข้าไปไกลไม่ได้ครับ เจ้าของร้านอยู่ครับเข้าไปใกล้ไม่ได้ครับอันนี้ร้อยสี่สิบครับอันนี้ร้อยสิบครับร้อยสี่สิบ โอ้ก็ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบโอ้เครื่องร้อยสี่สิบเยอะครับ นี่จะเป็น อี ที ครับตัวนี้ร้อยสิบครับหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกหกเครื่องครับ โอ้เยอะครับ อี ที ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกยันมาก็เยอะครับหนึ่ง สองสามโอ้ เครื่องสวยๆทั้งนั้นเลยครับดูครับภาพรวมๆครับประมาณนี้ครับ พี่พี เอฟ ซี คนไหนก็ชอบสินค้าชิ้นไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับเดี๋ยวผมแฮกบ่าวดอยมารีวิวให้ครับ เฮียแกใจดีมากครับ มาทีไรก็ไม่ผิดหวังครับต้อนรับเป็นอย่างดีครับ ประมาณนี้ครับ ดูครับ ไอ้ร้อยหกสิบผมก็รีวิวให้แล้วครับ อันนี้น่าจะลองนะครับเครื่องตัวนี้ครับ สวยๆเลยครับ หรือทำส่งลูกค้าไม่ทราบเหมือนกันครับน่าจะทำส่งลูกค้าแล้วมั้งครับ เสร็จแล้วครับนี่เหลือติดสติ๊กเกอร์ โครงก็เยอะนะครับเป็นโครง โครงรุ่นเก่ารุ่นใหม่มีหมดครับ ดูครับ ชอบสินค้าชิ้นไหนก็เออคอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับโอ้อันนี้ใหม่ๆแล้วครับร้อยห้าห้าครับ อันนี้ของลูกค้าเหรอครับเฮีย ร้อยห้าห้าเลยครับ นี่นี่นี่ครับตัวนี้ครับ
อ๋อนี่ของลูกค้าครับ
โอ้ สวยมากเลยครับร้อยห้าห้าครับ ผมแรงไม่ต้องพูดถึงครับดูครับหลังคงหลังคาครับ นี่ครับเฮียเจ้าของร้านครับใจดีมากครับ <laughs> ดูครับตัวนั้นรอรอบำรุงเนาะครับ อันนี้โครงกระทิงแดงครับ ราคาแรงไหมนะครับเฮียตัวนี้
อ่าอยู่ที่หมื่นสามครับ
โอ้หมื่นสามครับโอ้ราคาไม่แรงครับนี่ครับ ใครที่ ทุนไม่เยอะเท่าไหร่ก็จัดตัวนี้ไปครับหมื่นสามครับกระทิงแดงครับก็ไปใส่ เครื่องไอ้แปดแรงแล้วพอดีนะครับ อันนี้หมื่นสามเนาะ แปดแรงนี่ หมื่นแปดครับหมื่นสามหมื่นแปด สองหมื่นแปดครับโอ้ ก็ซื้ออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเสริมก็โอ้ทำทำงานได้แล้วครับ ดูครับโอ้ราคาราคาไม่แพงครับหมื่นสามครับ นี่หนึ่งคัน นี่น่าจะบิ๊กจิ๋วนะครับตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่กระทิงแดงครับสวยครับ อันนี้โครงอะไรครับผมไม่เคยเห็นครับ นี่ เกียร์ใหญ่มากเลยครับเออโครงนี้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับ โครงอะไรครับ อันนี้กระทิงแดงครับสวยๆครับดูครับ นี่โครงกระทัดรัดครับ ไถบนเขาบนไร ที่แคบๆครับเหมาะครับเนี่ย นี่จะเป็นคาดครับ คาดนี้ก็ขายแยกนะครับ ล้อเหล็กครับอยู่โน่นครับ ล้อเหล็กก็มีนะครับพวกผานรถไถยงไถใหญ่ก็มีครับ นี่ครับ ล้อเหล็กครับ โอ้อันนี้ฐานไปนะครับ ยาวมากเลยครับดูครับ นี่รถไถนั่งขับครับยังอยู่ครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเบอร์โทรครับ เบอร์โทรนะครับบ้านห้วยนกแล นี่ สายชนเจริญการเกษตรครับ เครื่องยนต์ราคาถูกครับบ้านห้วยนกแลครับ ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สาม หกครับ ศูนย์ แปด ห้า หก ศูนย์ สี่ เก้า สี่ สาม หกครับ ติดต่อสอบถามเฮียได้เลยครับผม เฮียรอรับบริการลูกค้าอยู่หน้าร้านเลยครับ ให้แกขายเองครับสินค้าก็จะประมาณนี้ครับ คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ